สวัสดีค่ะ พี่ขวัญจาก At Takeoff Station ค่ะ วันนี้พี่ขวัญคงจะต้องบอกว่าในฐานะที่พี่ขวัญเป็น ex crew นะคะ แล้วก็เป็นคนในวงการการบินรวมถึงเพื่อนๆนะคะ ของพี่ขวัญเองก็เคยอยู่ในวงการการบิน แล้วก็บางท่านก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมการบินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักบินก็ดี ลูกเรือก็ดี จะเป็นช่างหรือแม้กระทั่ง ground staff หรือว่าจิ๊กซอว์ทุกจิ๊กซอว์ที่เรารวมกันเป็น airlines เป็นสายการบินนะคะ เราต้องบอกว่า We are deeply sorry to hear about the passing of crew members and passengers on Air India flight AI 171 นะคะ เราต้องบอกว่าเรา sad มากนะคะที่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะคะของ Air India Flight AI 171 นะคะ ที่ประสบอุบัติเหตุไปเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน เมื่อวันที่พฤหัสที่ผ่านมานะคะ ทุกครั้งที่เราได้ยินข่าวโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบินเกี่ยวกับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะอินกันมากนะคะ เราจะ sad กันมากนะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกเหมือนแบบเป็น family ของเราคนนึงอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักพวกเขาเลยนะคะ หรือว่าถึงแม้จะแบบอุบัติเหตุหรือว่าโศกนาฏกรรมเนี่ยมันไปเกิดใน somewhere in this world ที่แบบไม่ใช่ประเทศไทยก็ตามนะคะ เราก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับทั้งลูกเรือนักบิน แล้วก็ผู้โดยสารบน flight รวมถึง Family ของเขานะคะ Flight Air India AI 171 เนี่ยนะคะ operate ด้วยเครื่องบิน Boeing 787-800 นะคะ ซึ่งเดินทางจากตัวอามาดาบัดไปยังลอนดอนแกตวิกเนาะ คราวนี้เราก็ให้ความรู้กันนิดนึงว่า 787-800 เนี่ยก็เป็นเครื่องบินที่เป็น Family ที่ใหม่ที่สุดของทาง Boeing เขาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องดูว่าหลังจากที่เราได้กล่องดำเนี่ยนะคะ investigate หรือทำการสืบสวนแล้วเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร ที่อยากจะให้ความรู้ไว้ก็คือในช่วง take off กับ landing อะค่ะ เราจะเรียกว่าเป็น 11 critical minutes มันเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลานะคะ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมลูกเรือทุกคนเขาถึงพยายาม ไม่ใช่พยายามเนอะถึงต้องคอยเช็คความปลอดภัยก่อนเครื่องขึ้นนะคะ ในภาษาของลูกเรือก็คือจะต้องทำการ safety check นะคะ โดยที่เราก็ต้องดูว่าผู้โดยสารรัดเข็มขัดไหม fasten seat belt ไหม ผู้โดยสาร เปิดหน้าต่างข้างที่นั่งหรือเปล่า ผู้โดยสารเก็บ tray table locked ตรงด้านหน้าไหม lock its position หรือเปล่านะคะ ผู้โดยสารมีวางกระเป๋าหรือ